นี่ครับสวัสดีครับเมื่อนี้ มาแล้วครับ ปลูกผักครับเมื่อนี้ ปลูกผักปลูกผัก ผักนี่ยังวะบอม
ผักหยัง
ผักอะไรครับนี่ผักอะไร เขาเรียกผักอะไรนี่นะ
มูฮู
ผักหยัง
มูฮูมันหยัง
หัวแดงๆครับหัวแดงๆดอก
เออมันแลมันแล
บู
อืมบูแลบูแล
บูบู บูแหล่บูยังนี่แหละครับ นี่ ดู
คือหัวคือมันแก้วนี่นะคือมันเทานี่
การปลูกแต่ละเถ่าแก่บ่คือกันครับการทำงานครับ การขาย เพาะเบี้ย
การขยายพันธุ์บ่
ขยายพันธุ์บ่แม่นสืบพันธุ์คือมนุษย์เด้อครับ ขยายพันธุ์ครับนี่มันเป็น้
โอ ย
หัวใหญ่ๆดอกครับพันธุ์นี่
เสือพันธุ์กระเด้กล้องมาหาเรื่องนะ
นี่ครับดูครับดู ต้นหักก็ทิ้งครับ คล้ายๆกันครับเพาะเบี้ยพริกแหละครับเพาะเบี้ยพริกคือกันนี่ครับแต่ละเถ่าเกียเห็ดบ่คือกัน
ไหนแจ๋วบ่
อืม แก้วบ่
แจ๋ว
อันนี้อุดรครับอุดร อันนี้อยู่ไสอยู่ไสเจ้าอยู่ไส
หืม
อยู่ไส
ที่เกาหลีนะ
<laughs> บ้านอยู่บ้านหยังอยู่บ้านหยัง
ว้าวโหหนองบัวลำภู
ฮะ อยู่บ้านหยัง
หนองบัวหนองบัว
น้องบัว
หนองบัวครับ
บ้านหยังหามีพี่น้องถามหา นะ นี่ครับดูดู
พี่น้อยพี่แบบแล้วที่ว่า
นี่ครับดูอันนี้จักรลาด
แล้วว่า สักการะ
จักรลาดครับ กับกับ อิหยังก่อ
นครสวรรค์
ฮะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ นครสวรรค์ครับนี่โคราชคือกันนี่โคราช
เออ
นี่นะครับนม
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
นี่นะครับมามา
มามานี่นี่
นี่
งานลำบากงานลำบาก
ยุคเกาหลีครับ ฝนตกครับมื้อนี้ฝนตกเฮ็ดในเฮา ดีอยู่ครับ ใส่ละหายใส่ละวันนี้
อีกคนหนึ่งสงสัยไป
ไปแล้ว นี่นะครับนี่ละงานครับเพาะพันธุ์ เพาะเบี้ย บูจักบูยังบ่หูครับนี่มันหัวใหญ่ แต่ว่าสิราคาแพงอยู่ดอกครับดูแล้วเนี่ย
ร้อยละสิบร้อยยี่สิบ
นี่ครับการปลูก
สารไม่ว่าแซวให้ก็ได้ดอก
นี่ครับดูดูดู นี่ นี่นะครับหนุ่ม หนุ่ม หนุ่มอันใดก่อ จังหวัดหยัง
ขอนแก่นขอนแก่น
ขอนแก่นอยู่บ้านเฮ็ด
มันแฮดมันแฮด
อ่าน อยู่บ้านเฮ็ดครับมีโคราชมี โอ้หลายจังหวัดอยู่ อุดร จักราชอันนี้โคราช นี่ครับ ทีมงานครับทีมงาน อยู่เกาหลีครับ นี่นะครับแต่ละเถ่าแก่ปลูกบ่คือกันดอก อันนี้เฮาสำหรับปลูกพริกครับปลูกพริกปลูก ผักเพาะเบี้ย นี่ครับฝากติดตามด้วยครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมครับ ทีมงานนอนนอกครับ